สวัสดีครับ วันนี้ปาก็จะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ ของรุ่น Vios นะครับ รุ่น Entry นะครับผม ก็ลูกค้าหลายท่านก็สอบถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าหน้าจอแบบนี้เนี่ยสามารถต่อบลูทูธได้หรือเปล่านะครับ ก็ปาบอกเลยว่าสามารถต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะครับ นี่นะครับมาพร้อมครบจบเลยนะครับ ซึ่งด้านซ้ายเนี่ยปรับเครื่องเสียง ด้านขวาก็คือรับโทรศัพท์นะครับ อ่ะทีนี้ วิทยุตัวนี้นะครับ ต่อบลูทูธยังไงใช้งานยังไงนะครับป๊อกบอกเลยว่าไม่ยากเลยนะครับ ป๊อกไปแบบสั้นๆเลยแล้วกันเนาะนะครับ โอเค เบื้องต้นขอรีเสียงก่อนนะครับ รีเสียงตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือรีเสียงตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Vios นะครับ รุ่น Entry ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รุ่น Minor Change แล้วนะครับผม อ่ะมาดูจอกันครับ นะครับ ปุ่มเยอะเลยนะครับ มาไล่เรียงกันทีละอันนะครับ ตัวนี้โหมดนะครับ โหมดก็คือเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับ ตัวนี้สามารถเล่น ซี ดี ได้นะครับ แล้วก็มีสามารถเล่น เอ็ม พี สาม ได้ด้วย คือตัวนี้นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี ได้นะครับ ปุ่มด้านซ้ายนะครับ Set Setting หรือ Enter นั่นเองนะครับ ในนี้จะมีระบบเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ ตั้งค่าเสียง กดลงมาครับ Bluetooth นะครับ กดลงมาครับ โทรศัพท์นะครับ หลักๆคือสามฟังก์ชันนี้นะครับ กดกลับก็คือกด back ตัวนี้ โดยการกดแถบตรงนี้เลยครับ นี่จะกลับมาที่หน้าเดิมแล้ว อันนี้คือคลื่นครับนะครับ เปลี่ยนช่องนะครับ แล้วก็แถบเคลื่อนนะครับ ใช้ยังไงนะครับ กดเลยครับ นี่ฮะ จะเปลี่ยนคลื่นเห็นไหมครับ โหมดนะครับ กดอีกทีนึงจะเป็น เอฟ เอ็ม เห็นไหม แต่สามารถเปลี่ยนคลื่นได้ จูนคลื่นได้ อ่า ทีนี้เราอยากได้คลื่น เก้าสิบสาม ตอนนี้มันมีแถบอยู่แล้วนะครับ เรากดที่เลย ที่ตรงนี้เลยครับ มันจะไปที่ เก้าสิบสาม เลย แต่มันจะไปที่ เก้าสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ กดเลื่อนครับ ตัวนี้นะครับ โทษนะครับ กดตรงนี้นี่ อ่า เก้าสิบสาม แล้วใช่ไหมครับ บันทึกต้องการบันทึกเข้าไปนะครับ ทำยังไง กดตัวแถบตัวนี้ครับ ไปที่มันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมครับ สมมติเราต้องการบันทึกไปที่ช่องที่สองนะครับ กดสองครั้งไว้ครับ แค่นี้เองครับ มันก็จะบันทึกเข้าไปแล้วนะครับ ง่ายแค่นั้นเอง ปุ่มพวกนี้นะจะไว้เปลี่ยนเพลงนะครับ ฝั่งขวานะครับ สามารถที่จะตัวนี้ power ก็คือปิดวิทยุนั่นเองนะครับ ปิดได้ อันนี้ก็คือ ปรับลดเพิ่มเสียงนะครับ ส่วนสองอันนี้ก็คือรับโทรศัพท์วางสายนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ มารับโทรศัพท์กับวางสายที่จากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะครับ อ่ะมาต่อที่การเชื่อมบลูทูธกันดีกว่านะครับ กดที่การ setup นะครับ คือมุมซ้ายบนตัวนี้นะครับ กดเลื่อนลงมาครับ ปึ๊บ กดที่ปุ่มเดิมก็คือมันจะเป็น enter เห็นไหมครับ หรือว่ากดตกลงนั่นเองนะครับ กดไปเลยครับ กดปุ๊บเนี่ย มันจะให้เราจับคู่นะครับ หยิบมือถือเราขึ้นมาครับ หยิบมือถือเครื่องที่ต้องการที่จะให้จับคู่ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เปิดบลูทูธของเครื่องนั้นด้วยนะครับ โดยที่วิทยุเนี่ยนะครับ จะต้องเข้าคำว่า pairing นะครับ หรือว่าไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวที่ปักกำลังทำให้ดูอยู่เนี่ยครับผมนะครับ กดไปเลยครับ เสร็จแล้วเรากด enter นะครับ หรือว่ากดตัวปุ่มซ้ายบนนี้นั่นเอง อ่า ชื่อบลูทูธก็คือชื่อ Car Multimedia นะครับ ตอนนี้มันกำลังหาแล้วนะครับ โดยตัวนี้นะครับ จะต้องให้มือถือของเราเนี่ยนะครับ เป็นตัวหานะครับ นี่ครับ บลูทูธของเรานะครับ ปิดบลูทูธปุ๊บนะครับ แล้วก็เปิดบลูทูธเครื่องใหม่เพื่อเพื่อที่เป็นการหาคลื่นนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็รอครับ นี่ขึ้นมาแล้ว Car Audio เห็นไหมฮะ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ กดไปเลยครับ Car Audio ปุ๊บ นะครับ นี่ครับ มันจะมีคำว่าบลูทูธขึ้นเห็นที่จอเห็นไหมครับ เสร็จแล้วที่เครื่องเราเนี่ยก็จะมีการขึ้นว่าขออนุญาตเชื่อมต่อได้ไหมนะครับ แล้วกดอนุญาต นะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเริ่มการ sync แล้วนะครับ เสร็จแล้วแค่นั้นเองครับ เห็นไหมฮะ Car Audio เชื่อมต่ออยู่ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์บลูทูธเห็นไหมครับ บี ที ตัวนี้นะครับ ขึ้นที่จอ เสร็จแล้วครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะโทรรับสาย นะครับ หรือว่าเปิดเพลงนะครับ โดยการเปิดยังไงนะครับ ก็ไปที่โหมดครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้อยู่ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เนาะ เอฟ เอ็ม เนี่ยมีทั้งหมด สอง ช่องนะครับ มี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ ก็คือจะมี สิบสอง ช่องเล็กนั่นเองที่สามารถเราจะตั้งค่าของตัววิทยุได้ กดโหมดอีกครั้งหนึ่งครับ จะมาหน้าบลูทูธแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เปิดเพลงได้เลยครับ เปิดเพลงที่อยู่ในมือถือของเรา เพลงอะไรก็ได้ครับ เพลงก็จะมาดังที่โหมดฟังก์ชันบลูทูธนี่เองง่ายๆ อ่ะถัดมานะครับ ยู เอส บี ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ยู เอส บี ถ้าเรามีสายต่อ ยู เอส บี สายชาร์จนะครับ ก็สามารถที่จะ ชาร์จแบตไปด้วย เปิดเพลงไปด้วยได้จากฟังก์ชัน ยู เอส บี โดยการเปิดโหมดตัวนี้นี่แหละนะครับ กดโหมด ถ้ากดอีกทีนึงเนี่ย ถ้า ยู เอส บี เสียบอยู่เนี่ย จะมีฟังก์ชัน ยู เอส บี ขึ้นมา แต่นี่คือเราไม่ได้เสียบนะ เราต่อแค่บลูทูธเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้ จุดอะไรนะครับ ตัวนี้คือเป็น สายก็เรียกว่าสาย เอ ยู เอ็กซ์ นั่นเองสายแปลงนะครับสำหรับโทรศัพท์เครื่องอื่นที่ไม่มีหัวเสียบแบบ ยู เอส บี แบบนี้นะครับผมหรือว่าเป็นเครื่องเครื่องเสียงอย่างอื่นนะครับ ที่จะเอามาต่อพ่วง ยู เอ็กซ์ เอ ยู เอ็กซ์ ที่เป็นสายแปลงตัวนี้ก็ได้ครับผม โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็น ซี ดี เนาะเมื่อเราใส่ ซี ดี ปุ๊บเนี่ยโหมดตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น ซี ดี ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับแล้วก็ขอจบรีวิวการใช้นะครับหน้าจอตัว Yaris Entry นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทั้งตัว Hatchback แล้วก็ตัว สี่ ประตูเลยนะครับ ก็วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธการใช้วิดีโอเออการใช้วิทยุนะครับ ก็ประมาณก็แบบนี้เลยครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือสอบถามโปรโมชั่นก็ได้ครับปลั๊กขายรถด้วยนะครับผมโปรโมชั่นก็ดีมากๆเลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ